วิธีดึงค่าจาก UPS ที่มี USB มาแสดงค่าใน Home Assistant ง่ายๆ ภายใน 3 ขั้นตอน อัปเดต 2022 ครับ เพราะว่าวิธีที่ผมทำไปเมื่อ 3 ปีที่แล้ว ตอนนี้มันใช้ไม่ได้แล้ว ขั้นตอนแรกก็คือเรื่องของสาย USB ขั้นตอนที่ 2 ก็คือการลง Add-on เพื่อที่จะให้เจ้าตัว Home Assistant ของเราเนี่ยคุยกับ UPS ได้นะฮะ ส่วนขั้นตอนที่ 3 ก็คือการทำ Integration เพื่อที่จะดึงค่าจาก Add-on มาให้มันมาแสดงในหน้า Dashboard ของเรานั่นเอง เราไปดูขั้นตอนแรกกันเลยดีกว่า ก็คือเรื่องของการเสียบสาย USB นะครับครับ ตัดไปที่ตู้ rack เลย ในส่วนของฮาร์ดแวร์คลิปนี้ง่ายมากครับ ก็คือต่อ USB จาก UPS ของเราเนี่ย จะใช้รุ่นไหนยังไงก็แล้วแต่ดูที่มันมีพอร์ต USB นะครับ อย่างเช่นตัวเนี้ยเป็น APC Smart นะครับ ก็เป็น Type B สามารถเอาสายปรินเตอร์ต่อได้เลย หรือ APC บางรุ่นที่มันอาจจะต้องใช้หัวแปลงเล็กน้อย คุณก็อาจจะต้องไปหาสายมานะครับ เราได้สายที่เป็น USB ออกมาแล้ว อีกฝั่งหนึ่งเอาไปเสียบเข้ากับเซิร์ฟเวอร์ Home Assistant ของเราครับ ไม่ว่าจะเป็น Raspberry Pi เป็น Mini PC เป็นเซิร์ฟเวอร์ Dell แบบนี้เป็นอะไรยังไงก็แล้วแต่ คอนเซปต์ง่ายๆ ก็คือต่อ USB จาก UPS เข้าที่เซิร์ฟเวอร์ Home Assistant แค่นั้นง่ายๆ ในส่วนของฮาร์ดแวร์คลิปนี้ครับ เราเสียบสายแล้วเรียบร้อยต่อมามาขั้นตอนที่ 2 ก็คือการลง Add-on ที่ชื่อว่า NUT หรือชื่อเต็มๆเขาก็คือ Network UPS 2 นะฮะ เพื่อที่จะให้ซอฟต์แวร์ตัวนี้นะครับคุยกับ UPS ของเราผ่านเซิร์ฟเวอร์ Home Assistant ของเราได้ วิธีการก็ง่ายๆครับ เปิด Home Assistant ของเราขึ้นมา ไปที่ Setting แล้วก็เลือกที่ Add-on กดที่ Add-on Store มุมล่างขวาตรงนี้ แล้วก็เลื่อนลงไปครับ มันจะมีสิ่งที่ชื่อว่า Network UPS 2 อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็กด install ได้เลย รอมันลงแป๊บหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความเร็วเครื่องที่คุณใช้รัน Home Assistant และว่ามันเร็วแค่ไหนนะฮะ พอมันลงแล้วเรียบร้อยนะครับ ไปที่ configuration ด้านบนตรงนี้ครับ แทบจะไม่ต้องเปลี่ยนค่าอะไรเลย เราตั้ง username กับ password ให้มันแค่นั้นนะครับ ก็ตั้งง่ายๆครับ เดี๋ยวเราจะใช้ในขั้นตอนต่อไปนะครับ เสร็จแล้วกด save ได้เลย รอมันหมุนๆแป๊บหนึ่งไปที่ info แล้วก็ start ครับ start ตรงนี้รอมันแป๊บหนึ่งระหว่างนั้นเราอาจจะไปดู log ก็ได้นะครับว่ามันทำงานเรียบร้อยดีแล้วหรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดมันเรียบร้อยแล้วมันก็จะขึ้นอย่างนี้นะครับนี่เรียบร้อยแล้วนะครับ Login into UPS ก็คือเราเชื่อมต่อคุยกับ UPS ได้แล้วนะครับ ตอนนี้ไอตัว NUT เนี่ยมันคุยกับ UPS เราได้แล้ว มีสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะให้ทำไว้เลยก็คือก๊อปตัว host name ตรงนี้เอาไว้ครับ นี่ที่มันเป็นเลขๆแล้วก็ NUT แบบนี้นะครับก๊อปไว้เดี๋ยวเราจะได้ใช้ในขั้นตอนที่ 3 นะครับ ขั้นตอนที่ 3 ของเราก็คือการที่เราจะทำ integration ดึงค่ามาจาก add-on เพื่อให้มันมาแสดงใน Home Assistant ของเรานั่นเองนะครับ ไปที่ setting เหมือนเดิมครับ ก็อยู่หน้านี้เดิมอยู่แล้วนะครับ ไปที่ device and service กด add integration แล้วก็พิมพ์ไปเลยครับ NUT ไม่ต้องพิมพ์ชื่อเต็มก็ได้นะครับ นี่แหละครับที่ผมบอกนะครับ local host ตรงนี้นะครับ เราก็เอาไอ้เลขเมื่อกี้ใส่เข้าไปนะฮะพอร์ตทิ้งไว้เหมือนเดิมได้เลย ส่วน username กับ password ก็ใช้ที่เราตั้งไว้เมื่อกี้ได้เลยนะฮะ ปึ๊บกด submit ครับ เรียบร้อยนะครับ ใช้ได้แล้วเรียบร้อยจะเลือก area ให้มันอยู่ตรงไหนยังไงก็ได้นะครับ finish ไปครับ เรียบร้อยแล้วครับ มาแล้วเรียบร้อยกดเข้าไปดูได้เลยนี่นะฮะค่าต่างๆจาก UPS ของเราก็มาแล้วนะครับ พวกโหลดพวกอะไรพวกนี้นะครับ แต่มันจะมีด้านล่างตรงนี้ก็คือ entity ที่มันไม่ได้แสดงนะครับ เราสามารถไปเปิดขึ้นมาได้นะครับ ถ้า UPS เรา support การอ่านค่าพวกนี้ออกมานะครับ ก็สามารถเปิดแล้วก็ให้มันแสดงค่าเพิ่มเติมได้นะครับ แต่โดย default ของมันเนี่ยมันจะเปิดไว้ประมาณนี้นะครับ ซึ่งแค่นี้ก็เพียงพอแล้วนะครับ ไฟเข้าไฟออกเปอร์เซ็นต์แบตโหลดง่ายๆนะครับ สถานะอยู่ว่ามันออนไลน์มันอะไรแบบนี้นะครับ แค่นี้ก็จบแล้วเรียบร้อยนะต่อไปคุณก็เอาไปใส่ใน dashboard ของคุณให้มันสวยงามตามที่คุณได้ออกแบบเอาไว้เลยสำหรับวันนี้ก็อย่าลืมติดตามรายการแดงปลาสวรรค์ได้ที่ Facebook YouTube และเว็บไซต์ลิงก์ทุกอย่างอยู่ในคำอธิบายวิดีโอสำหรับวันนี้แดงปลาสวรรค์ สวัสดีครับ